ใครที่เคยวาดฝันอยากจะออกแบบบ้านหรือมีความฝันที่อยากจะเป็นสถาปนิกนั้น ก็ต้องมีจินตนาการที่จะสร้างสรรค์งานออกมาในรูปแบบของสถาปัตยกรรม นั่นก็คือการผสมผสานกันทั้งศาสตร์และก็ศิลป์เข้าด้วยกันเป็นอย่างดี พี่ปอนหนุ่มมาดกวนจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จะมาอธิบายและทำความเข้าใจในมุมมองของอนาคตหนุ่มสถาปนิกคนนี้กันค่ะ
ครับผมชื่อนภปรัตนนิตครับผมชื่อเล่นชื่อปอนชั้นปีที่สี่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ภาควิชาสถาปัตยกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับผม
Caught in the motions and I don't wanna stop.
เด็กๆมาชอบวาดรูปชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอเรียนมาทางสายวิทย์ก็เลยลองหาภาควิชาที่มาเรียนอะไรที่มันมีทั้งวิทย์แล้วก็ศิลป์รวมกันก็เลยมาลงที่นี่
Mind made up, caught in the motion.
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้รู้จักเลยนะไอ้สถาปนิกเนี่ย <laughs> มันทำอะไรวะสถาปนิกคือส่วนใหญ่เขาก็รู้จักแค่วิศวะใช่ไหมกับหมออะไรเงี้ยแต่สถาปนิกทำอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะบอกให้น้องๆรู้ <laughs> คือก่อนเข้าก็ต้องเราต้องมีติวมีอะไรใช่ไหมเหมือนเราไปลองว่าแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่ามันตกลงเข้าไปเนี่ยจะเจออะไรพี่ติวเขาก็จะไกลๆเราหน่อยเขาก็จะเอาพวกรูป perspective สวยๆรูปตึกงามๆอะไรอย่างงี้นะแอนิเมชันเท่ๆอะไรเงี้ยมาให้ดูโอ้โหหลงอ่ะเฮ้ยเราก็เราก็เริ่มชอบอะไรเงี้ยเริ่มแบบอ๋อตกลงคือไอ้นอกจากแค่ไอ้ตึกแบบที่เราเห็นแบบคือบางคือในประเทศเราก็มีนะแต่ว่าแบบหมายถึงว่า อย่างผมอยู่โรงเรียนประจำมาอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ค่อยได้เปิดหูเปิดตาเท่าไหร่เราก็เห็นสถาปัตยกรรมไทยมาซะเยอะมากกว่า แต่พอ เริ่มมาเจออะไรพวกนี้ก็แบบเฮ้ยมันมันน่าสนใจนะเนี่ยอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นแรงจูงใจให้แบบอยากเข้ามาเลยนั่นเลยพอ perspective จริงๆ สองวันแรกสามวันแรกอย่างงี้ก็แบบ เริ่มแล้วแบบก่ออิฐฉาบปูนแบบเฮ้ยคืออ้าวแล้ว เฮ้ยตีบอยู่ไหนอ่ะ <laughs> แบบ คือมันไม่ใช่แบบเฮ้ยตีบผมอยู่ไหนอ่ะแล้วแบบก่ออิฐแล้วก็ก่ออิฐเขียนกิจเสาอะไรอย่างงี้นะแบบว่าเขียนกิจเสาเรียนกฎหมายแบบเฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์ครับทำไมไอพี่ติวมันไม่บอกอะไรพวกนี้วะทำไมไม่บอกอะไรเงี้ยเราก็เราก็เรียนเราก็แบบเราก็จะสนุกกับอะไรพวกเนี้ยนะแบบว่า มันสนุกตรงที่ เพื่อนทุกคนแม่งโดนหลอกมาพร้อมกันไงแปดสิบคนทุกคนเข้ามาเอาวันแรกที่แบบรับน้องแบบยังไม่ได้เริ่มเรียนเนี่ยนะทุกคนมีความฝันแบบไกลโพ้นกูจะเป็นเกสเต็กอะไรอย่างงี้นะแบบว่า เฮ้ยต้องก่อนตายต้องทิ้งชื่อไว้เหมือนแบบแฟรงค์ลอไลท์ แบบเลอคอบูซิเออร์โหมันเท่จริงๆ พอมันเริ่มเรียนไปแบบไม่กี่วันอะเอาเต็มที่สองอาทิตย์เงี้ยมันจะเริ่มแบบมันก็เริ่มไม่ได้นอนแล้วอะแล้วมันก็ เออทุกคนแบบมานั่งสนุกตรงไหนแบบ แปดสิบคนมานั่งมองหน้ากันแล้วแบบกูทำอะไรอยู่คือทุกคนไม่ยังไม่รู้แบบกูทำอะไรอยู่แล้วมันเขียนแล้วแบบเขียนผิดร้องไห้น้ำตาซึมเพื่อนมาช่วยเฮ้ยเราต้องก้าวไปด้วยกันอะไรเงี้ยนั่นคือแค่สองอาทิตย์แรกนะ เราต้องก้าวไปด้วยกันเราต้องผ่านไปด้วยกันเราจะจบภายในห้าปี พี่ครับนั่นสองอาทิตย์คณะหาอะไรมันจะเจออย่างเงี้ย
So many people telling me one
ถ้าถ้าอย่างภาควิชานี้ของที่ลาดกระบังเนี่ยเราก็จะ ปีหนึ่งเนี่ยจะมี drawing ครับก็คือเริ่มได้รู้จักใช้โต๊ะดาบใช้อะไรที่ ที่เราคิดว่ามันเท่มาก่อนเขาก็สอนให้เรารู้จักว่า มันเท่จริงๆนะอะไรเงี้ยเขาจะสอนให้เด็กเขียนเขียนมือก่อนให้แม่นเลย เขียนมือก่อนทั้งไม่ว่าจะเป็นแบบก่อสร้างหรือว่าแบบ perspective ที่เราชื่นชอบกันนักหนาเนี่ยเริ่มเขียนตอนแรกเราก็รอ perspective มานานมันก็ประมาณไม่นานครับสักสองเดือนเราก็จะได้รู้จักกับคำว่า perspective มันก็มีกระดาษเท่านี้แหละไอตอนติวนี่เราก็วาดเหมือนการ์ตูนนะชอบสนุกสนานพอของจริงนี่ มันมีจุดอ้างอิงไง โต๊ะโต๊ะเรากว้างครับเท่านี้เมตรยี่ พอเขียนปุ๊บตอนแรกจุดก็อยู่ในโต๊ะลากไปลากมามุมนี้มุมนี้นะลาก เออเฮ้ยมันก็สนุกดีมันก็สนุกได้ภาพสวยๆที่ชอบกลับไปอวดพ่อแม่ พ่อก็บอกนี่อวดทำไมเนี่ยมีแค่กล่อง <laughs> คือแค่กล่องนะแต่ภูมิใจที่สุดเลยนะแต่พอตอนหลังเริ่มมีขั้นบันดงขั้นบันไดนี่นะไอจุดอ้างอิงจากที่อยู่บนโต๊ะเราบนเมตรยี่สิบเนี่ยนะมันไปอยู่อีกสามโต๊ะต่อจากเรา สามเมตรหกอ่ะแปดสิบคนเอางี้มันต้องยิงข้ามโต๊ะกันขนาดนี้มันจะเห็นเป็นภาพที่มันแบบประหลาดมากแบบเฮ้ยมันทำอะไรวะโต๊ะตัวเองไม่เขียนเขียนโต๊ะคนอื่นแต่แต่ที่จะเจอที่นี่หนักก็จะเป็นพวกแบบก่อสร้างครับเทอมสองเราก็จะในปีหนึ่งอย่างเงี้ยเราจะรู้จักแบบการเขียนแบบก่อสร้างที่ เขียนให้ช่างเข้าใจอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้เป็นช่างมาก่อนยังไม่เข้าใจช่างเลยช่างอยากดูอะไรจากเราอะแล้วเราแบบ แต่เราต้องเขียนให้เขาเข้าใจชนิดว่า สร้างได้อะไม่ผิดอะไรเงี้ย ถ้าเขียนบันไดไปยี่สิบขั้นช่างต้องสร้างได้ยี่สิบขั้นไม่ใช่สร้างได้ยี่สิบขั้นแต่ยังเหลืออีกสามขั้นที่อยู่ในอากาศที่หายไป เฮ้ยเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะก็เลยอาจารย์เขาก็จะเคี่ยวเราเรื่องนี้มากที่นี่ก็จะเน้นพิเศษเรื่องเรื่องวิชานี้ครับ Building Technology พอขึ้นปีสอง ก็จะเริ่มเจอกับ step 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 ที่เราก็จะเริ่มคุ้นเคยกัน เช่น เช่น จะมี สอง วิชาหลักดีไซน์ เราจะได้ออกแบบบ้านของตัวเองอย่างเงี้ย ออกแบบบ้านชั้นเดียว ออกแบบบ้าน สอง ชั้น เสร็จปุ๊บจะมีวิชา building นี่แหละ ก็เอาไอ้บ้านที่ตัวเองเขียนน่ะที่เราไปนั่งเถียงอาจารย์แบบอาจารย์นี่บ้านนี้มัน คนอยู่มันต้องมีความสุข ตรงนี้มันโอ้โหอาบน้ำ take view เอาแล้วคนอื่นเห็นมันมันต้องได้อาจารย์มันต้องอย่างนี้ อ่ะคุณไปแล้วอีกวิชามันก็เขียนโครงสร้างมันเอาไอ้ตึกนั้นอะมาเขียนโครงสร้างไง เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไอ้ห้องน้ำตะกี้ที่เราว่ามันต้องอย่างเงี้ยกูไม่เอาแล้ว กูแก้เอาในแบบก่อสร้างธรรมดาแล้วกันเขียนไม่เป็นอะไรเงี้ย แต่แต่ก็มันทำให้เราบางทีพอมันเรียนคู่กันสองวิชาอย่างเงี้ยนะก็จะจะออกแบบอะไรเราก็จะเริ่มคิดถึงความจริงบ้างอะไรเงี้ยมันมันทำให้เราเริ่มรอบคอบขึ้นจากแบบเด็กกะโหลกกะลานะจะบ่นกันเยอะมากปี สอง เพราะว่าปี หนึ่ง เราเชื่อว่ายากปี สอง มันจะเจอโหเหมือนทำ thesis อะไรที่ไม่เคยเจอก็แบบเจอหมดเลย พอปี สาม นี่จะเริ่มง่ายแล้วเพราะมันมา step เดิม มันเจอเหมือนเดิมเลยครับแต่ปี สาม ก็จะไปเน้นพวก concept สนุกครับปี สาม แล้วก็จนพอปี สี่ ก็จะกลับมาสู่ความเป็นจริง จะเริ่มแบบเจอโครงการใหญ่เช่นรีสอร์ทสนามกีฬา อย่างตอนนี้ผมก็ทำสนามกีฬาที่เขมรอย่างเงี้ยคือมันก็มีไซส์เป็นแบบว่าเอเชียนเกมในอีก กี่พันล้านปีข้างหน้าไม่รู้นะแต่แต่คือมันมีอ่ะทีนี้เราก็เริ่มต้องศึกษาแบบจริงจังเช่นกฎหมายของต่างประเทศหรือแบบอะไรเงี้ยก็จะ เจอความจริงมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าปีสี่เนี่ยเขาก็บอกว่าหนักสุดแล้ว แล้วหลังจากนี้ก็ จะปล่อยให้เราไปฟุ้งอีกทีในปี ห้า ก่อนจบครับ อันนี้ก็เป็น step การเรียนอืม